มีอะไรหรือเปล่าหมู
ผมต้องถามคุณมากกว่าไหมว่ามีอะไรหรือเปล่า คุณรู้ตัวบ้างไหมว่าทำอะไรลงไป
ฉันทำอะไร
ก็คุณเข้าไปแทรกกับเรื่องผิดกฎหมายไงทั้งเรื่องรถเถื่อนทั้งเรื่องอาชญากรรม
หมู่หมู่คิดว่าฉันเนี่ยอยากเข้าไปแทรกนักหรือไง ฉันขับรถของฉันอยู่ดีๆหมู่นั่นแหละเป็นคนลากฉันเข้าไป ที่ฉันไปหาพี่อ้อฉันไปคุยเรื่องงานแต่ก็ดันไปเจอศพ ฉันจะรู้ไหมว่ามีคนตายอยู่ที่นั่นน่ะ
แล้วที่คุณไปเจอ
เจออะไร
แล้วนี่ขึ้นมาเที่ยวหรือไง
พูดให้มันจบดิหมู่ฉันไปเจอใคร นี่หมู่แอบสะกดรอยตามฉันเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าหมู่คิดอะไรอยู่อะ แต่ถ้าคิดว่าฉันเป็นพวกเดียวกับโจรขโมยรถโจรฆ่าคนเนี่ยหมู่เลิกคิดไปได้เลย ต่อให้ฉันไม่ชอบตำรวจ เอาจริงๆเนี่ยถึงขั้นเกลียดด้วยซ้ำ แต่ฉันก็ไม่ได้เลวพอที่จะทำเรื่องชั่วๆแบบนั้นหรอกนะ
ผมเอาเอกสารเพิ่มนะ มีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ คือ ฉันคิดคิดดูแล้วอะค่ะ ถ้าเราจะทำงานกันเฉพาะเราเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมคะ
หมายความว่ายังไง
ก็ คือบางทีเราได้ข้อมูลมาจากสายอะค่ะ เราก็น่าจะมาจัดการกันเอง วางแผนกันเอง จะได้ไม่ต้องแจ้งใครอะค่ะ
เพื่ออะไร
เพื่อจะได้ไม่พลาดไงคะ คือ บางทีที่เราพลาดอะ อาจ